สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจคำพยากรณ์ดวงชะตาที่น่าจะอยู่ในความสนใจของหลาย ๆ ท่านเลย โดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เพราะเราจะมาดูกันว่าในช่วงเดือนตุลาคมปี 2568 เนี่ยคำทำนายเขาว่ายังไงกันบ้าง ข้อมูลที่เราจะเอามาดูกันวันนี้ มาจากบทความคำทำนายของคุณรชาดาพรหมญาณ หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อมิแกปปี้พรหมญาณนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองมาพิจารณารายละเอียดคำทำนายกันค่ะว่า มีแง่มุมไหนน่าสนใจบ้าง ทั้งเรื่องงาน เงิน สุขภาพ ความรัก โชคลาภอะไรงี้ ลองมาสำรวจไปด้วยกันเลยนะคะ เริ่มกันที่เรื่องสำคัญเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ คำทำนายสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนตุลาคม 68 เนี่ย บอกว่าแม้ในใจลึกๆอาจจะแบบอยากเปลี่ยนงานมองหาสิ่งใหม่ๆ แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะเท่าไหร่
อืม ครับ
หรืออาจจะมีอีกทางคืออาจจะได้ไปดูงานต่างประเทศ แต่หลักๆเลยคำแนะนำคือให้ยึดงานประจำไว้ก่อน แม้จะเหนื่อยจะเบื่อก็ขอให้อดทน ตรงนี้น่าสนใจนะคะ เหมือนมีความขัดแย้งในใจเบาๆ
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คือมันสะท้อนสภาวะที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ ความรู้สึกไม่พอใจปัจจุบัน แต่ก็ยังไม่แน่นอนกับอนาคต การแนะนำให้อดทน ยึดงานประจำไว้ก่อนเนี่ย ก็อาจจะตีความได้ว่าเขาเน้นเรื่องความมั่นคงเป็นหลักในช่วงเวลานี้
ค่ะ ความมั่นคง
ครับ แม้ต้องแลกกับความรู้สึกอึดอัดบ้างก็ตาม ส่วนเรื่องไปดูงานต่างประเทศ อันนี้น่าคิดต่อว่าเป็นโอกาสจริงจัง หรือเป็นแค่ความอยากที่จะหลุดพ้นจากอะไรเดิม
อ๋อ ค่ะ
ๆ แต่ถ้ามองรวมๆนะครับ ประเด็นหลักเลยคือ การประเมินสถานการณ์ให้รอบคอบ แล้วก็อดทนรอจังหวะที่ดีกว่านี้ เรื่องเปลี่ยนงานนะครับ
การต้องอดทนในงานที่ไม่ถูกใจนี่ หลายคนน่าจะเคยเจอเนาะ แล้วพอพูดถึงความเหนื่อย ความอดทน มันก็อาจจะส่งผลไปเรื่องอื่นได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งคำทำนายเรื่องเงินนี่ก็มีคำเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะคะ
ครับ เรื่องเงินนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ เรื่องการเงินเนี่ยต้องบอกว่ามีสัญญาณเตือนที่ต้องให้ความสำคัญเลย คำทำนายระบุชัดว่าต้องระวังเรื่องการถูกหลอกลวง หรือฉ้อโกง คืออาจจะเกิดขึ้นง่ายในช่วงนี้ แล้วก็เสริมด้วยว่าภาพรวมการเงินผันผวนสูงมาก
ผันผวนสูงนี่น่ากังวลนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วความผันผวนที่ว่าเนี่ยดูเหมือนจะโยงไปถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะมีคำแนะนำให้ระวังเรื่องรายจ่ายเป็นพิเศษ บางทีอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หรือบางครั้งก็มาจากนิสัยส่วนตัว แบบเป็นคนใจกว้างใจดีชอบช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนซะเอง
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็นไปได้
ที่น่ากังวลกว่านั้นคือมีคำเตือนที่ค่อนข้างหนักแน่นเลยนะคะ เรื่องอบายมุขสิ่งมอมเมาต่างๆ ว่าอาจจะเป็นตัวการสำคัญที่นำไปสู่วิกฤตการเงินได้เลย จุดนี้ดูเหมือนจะเตือนแรงสุดเลยค่ะ
ครับ ประเด็นการเงินนี้น่าพิจารณามากครับ ถ้าเราเชื่อมโยงคำเตือนต่างๆ เข้าด้วยกันนะ จะเห็นภาพชัดขึ้น ความผันผวนสูงก็คือรายรับรายจ่ายไม่แน่นอน พอเตือนเรื่องถูกหลอกลวงก็ยิ่งตอกย้ำความเสี่ยงทางการเงิน
ค่ะ
การวางแผน การมีสติในการใช้จ่ายจึงสำคัญมากๆครับช่วงนี้ ส่วนเรื่องใจกว้างจนเดือดร้อนเนี่ยก็น่าสนใจ มันสะท้อนว่าต้องสร้างสมดุลนะ ระหว่างความใจดีกับการดูแลตัวเอง
อืการรู้จักปฏิเสธบ้าง
ใช่ครับ อาจจะต้องรู้จักปฏิเสธกำหนดขอบเขตบ้าง เพื่อป้องกันปัญหา แล้วการพูดถึงอบายมุขชัดๆเนี่ยถือว่าเป็นการชี้ให้เห็นถึงหลุมพรางที่อันตรายสุดๆเลย ที่อาจจะทำลายความมั่นคงทางการเงินทั้งหมดได้ อาจตีความได้ว่าคำทำนายกำลังเน้นย้ำเรื่องวินัยในตนเอง การควบคุมความอยาก แล้วก็การเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงทุกรูปแบบเลยครับ เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินไว้ให้ได้
ฟังดูแล้วทั้งเรื่องงานที่ต้องอดทน เรื่องเงินที่ต้องระวังมากๆดูเหมือนจะเป็นช่วงที่อาจจะเครียดได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับคำทำนายเรื่องถัดไปพอดีเลย คือเรื่องสุขภาพค่ะ
ครับผม ความเครียดนี่ส่งผลถึงสุขภาพแน่นอน
ถูกต้องเลยค่ะ พอมาดูเรื่องสุขภาพ ประเด็นหลักที่คำทำนายเน้นเลยก็คือเรื่องความเครียด การไม่รู้จักปล่อยวาง แล้วก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะละเลยการดูแลสุขภาพตัวเองเท่าที่ควร
อืม ครับ
ตรงนี้ชัดเจนว่าสุขภาพจิตส่งผลต่อสุขภาพกายโดยตรง แล้วยังระบุเจาะจงส่วนของร่างกายที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วยนะคะ คือบริเวณช่องท้องกับอวัยวะระบบสืบพันธุ์ โดยเฉพาะมดลูกสำหรับผู้หญิง
ระบุเจาะจงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีรายละเอียดอาการที่อาจจะเจอ เช่น อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย หน้ามืดตาลาย หรือรู้สึกวิงเวียนศีรษะ คำแนะนำที่ให้มาพร้อมกันคือ ลองหาวิตามินหรืออาหารเสริมมาบำรุงร่างกายดูบ้าง ก็น่าจะช่วยประคับประคองสุขภาพช่วงที่อาจจะละล้าได้ค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสังเกตในคำทำนายสุขภาพนี้ คือการเชื่อมโยงที่ชัดเจนนะ ระหว่างจิตใจกับอาการทางกาย การที่บอกว่าความเครียดการไม่ปล่อยวางเป็นต้นเหตุหลัก แล้วตามด้วยอาการอ่อนเพลียเวียนหัวเนี่ย ยิ่งตอกย้ำความเชื่อมโยงนี้
ค่ะ
การเจาะจงไปที่ช่องท้อง ระบบสืบพันธุ์ก็น่าสนใจ อาจเป็นไปได้ว่าในมุมมองคำทำนาย อวัยวะส่วนนี้อาจจะอ่อนไหวเป็นพิเศษต่อความเครียด หรือเป็นส่วนที่มักถูกละเลย เวลาเราไม่ใส่ใจตัวเอง
อ๋อ ค่ะ เข้าใจได้
ส่วนคำแนะนำเรื่องวิตามินอาหารเสริมก็อาจจะมองได้สองมุม คือแนะนำตามอาการที่อาจเกิดขึ้นจริง หรือเป็นการกระตุ้นให้หันมาใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้น หลังจากที่อาจจะละเลยไปเพราะเครียดเรื่องงานเรื่องเงินมาก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
โดยรวมแล้วข้อความสำคัญของคำทำนายสุขภาพ เหมือนจะเตือนให้กลับมาฟังเสียงร่างกายจิตใจตัวเองให้มากขึ้นครับ
พอสุขภาพกายสุขภาพจิตอาจจะไม่ค่อยดี เรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะคะ มาดูกันต่อที่เรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ว่าคำทำนายสำหรับคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้เป็นยังไง
ครับผม มาถึงเรื่องหัวใจกันบ้างสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคำทำนายก็ส่งสัญญาณเตือนมาเหมือนกัน ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแหวง ความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกันที่อาจจะเกิดขึ้นง่ายกว่าปกติ
ช่วงเปราะบางนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วมีคำแนะนำที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย คือให้ทั้งสองฝ่ายพยายามลดทิฐิลงหน่อย ลดความเป็นตัวตนลง หันหน้ามาคุยกันดีๆ ใช้เหตุผลนำอารมณ์ เพื่อเลี่ยงไม่ให้ปัญหาเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่
การสื่อสารสำคัญมาก ใช่ค่ะ ส่วนคนโสดก็ไม่ได้ปลอดโปร่งซะทีเดียวนะคะ มีข้อควรระวังที่สำคัญคือคำทำนายเตือนให้ระวังคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนที่มีพันธะอยู่แล้ว อาจจะเข้ามาในชีวิต หรือเข้ามาพัวพันในช่วงนี้ได้ ดูเหมือนทั้งคนมีคู่ คนโสด ต่างก็มีเรื่องให้ต้องระวังในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ
ครับ ถ้ามองภาพรวมเรื่องความรักนะ จะเห็นว่าคำแนะนำสำหรับคนมีคู่เนี่ย เน้นไปที่การจัดการความขัดแย้ง การสื่อสาร การแนะนำให้ลดทิฐิ พูดจาดีๆ ต่อกัน ชี้ว่าปัญหาอาจเกิดจากเรื่องอัตตา หรือการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันเป็นหลัก
ค่ะ ซึ่งอาจจะถูกกระตุ้นง่ายขึ้นจากความเครียดเรื่องอื่นด้วย
ถูกต้องครับ จากเรื่องงาน เรื่องเงินที่เราคุยกันไปก่อนหน้า ส่วนคำเตือนสำหรับคนโสด อันนี้น่าสนใจ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเจอคนดีหรือไม่ดี แต่เตือนเรื่องสถานะของคนที่อาจเข้ามา
อ๋อ เรื่องสถานะ
ครับ ซึ่งมันชี้ไปที่ความซับซ้อน ปัญหาทางจริยธรรม หรือความวุ่นวายที่อาจตามมาได้ ถ้าไม่เช็คให้ดีก่อน อาจตีความได้ว่าคำทำนายกำลังแนะนำให้ทั้งคนมีคู่และคนโสด ใช้สติกับความรอบคอบในการจัดการความสัมพันธ์ช่วงนี้เป็นพิเศษเลยครับ
ฟังดูแล้วทั้งเรื่องงาน เงิน สุขภาพ ความรัก ดูมีแต่เรื่องให้ต้องระวัง ต้องอดทน ใช้สติเป็นพิเศษเลยนะคะเนี่ย แต่ก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างในคำทำนายส่วนสุดท้าย คือเรื่องโชคลาภค่ะ
อันนี้ค่อยน่าฟัง
มาดูกันต่อที่เรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ใช่ค่ะ หลังจากมีเรื่องให้ต้องใส่ใจระวังตัวมาหลายด้าน ในที่สุดก็มีมุมที่ดูสดใสขึ้นมาบ้าง คำทำนายระบุว่า คนเกิดวันจันทร์ช่วงเดือนตุลาคม 68 นี้ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามาค่ะ
ครับผม
และที่น่าสนใจคือ มีการระบุแหล่งที่มาของโชคลาภด้วยว่า อาจมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมมีคำแนะนำเฉพาะว่าให้ลองขอพรจากองค์ปู่พญานาคดู
ครับ ในส่วนนี้น่าสนใจ เพราะมันเปลี่ยนโทนจากความระมัดระวังมาเป็นความหวัง ถ้ามองในบริบทความเชื่อคำทำนายแบบนี้ถือเป็นข่าวดี เป็นกำลังใจสำคัญเลย โดยเฉพาะคนที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การขอพรอยู่แล้วส่วนบุคคล หรือเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานบางอย่าง ที่เชื่อว่าจะนำโชคมาให้
เป็นเหมือนแสงสว่างเล็ก
ใช่ครับ เหมือนการสร้างสมดุลให้กับคำทำนายโดยรวม ที่เน้นความท้าทายด้านอื่น ๆ เป็นหลัก เป็นเหมือนแสงสว่างเล็ก ๆ ท่ามกลางความจำเป็นที่ต้องรอบคอบครับ
นอกเหนือจากเรื่องโชคลาภโดยรวมแล้วสำหรับสายตัวเลขคำทำนายก็ไม่ได้ละเลยนะคะ มีการให้ตัวเลขนำโชคประจำช่วงนี้ไว้ด้วย คือเลข 9 2 3 และ 0 ค่ะ
ครับ ตัวเลขก็มาด้วย
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีคำแนะนำเพิ่มเติมเรื่องการทำบุญเสริมดวง หรือสร้างกุศล เป็นอีกแนวทางส่งเสริมพลังงานดีๆด้วยค่ะ เช่น แนะนำให้บริจาคช่วยมูลนิธิแนะนำให้บริจาคช่วยมูลนิธิเกี่ยวกับช้าง หรือบริจาคให้ศูนย์มะเร็งแห่งชาติ
ครับ องค์ประกอบพวกนี้ทั้งตัวเลขนำโชค การแนะนำเรื่องทำบุญ เป็นสิ่งที่มักจะเจอคู่กับคำพยากรณ์ดวงชะตาอยู่แล้ว อาจมองเป็นเหมือนเครื่องมือหรือแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นสำหรับคนที่เชื่อคำทำนาย
ค่ะทำให้จับต้องได้มากขึ้น
เรื่องกรรมการสร้างกุศลครับ ถือเป็นส่วนเสริมที่ทำให้คำทำนายสมบูรณ์ขึ้น ในแง่การให้แนวทางปฏิบัติเพิ่มเติม
แนะนำให้บริจาคช่วยมูลนิธิเอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในช่วงเดือนตุลาคม 2568 จากข้อมูลของคุณรชาดา พรหมญาณ กันไปครบทุกด้านแล้วนะคะ ทั้งงาน เงิน สุขภาพ ความรัก โชคลาภ ตัวเลขนำโชค การทำบุญ ถ้าจะลองสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ออกมา มันหมายความว่ายังไง ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องเน้น ความรอบคอบ ความอดทนและการมีสติมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
โดยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องเงินที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ต้องหันมาใส่ใจสุขภาพกายใจให้มากขึ้น ลดทิฐิระหว่างคำพูดในความสัมพันธ์ แต่ท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้ ก็ยังมีประกายแห่งความหวังเรื่องโชคลาภอยู่บ้าง
ใช่ครับ ถ้าจะดึงแก่นสำคัญหรือข้อคิดที่ได้จากการ ถ้าจะดึงแก่นสำคัญหรือข้อคิดที่ได้จากการพิจารณาคำทำนายทั้งหมดนี้ จะเห็นว่ามีธีมหลักที่ปรากฏซ้ำๆและเชื่อมโยงกันในหลายด้านเลย นั่นคือเรื่องของการตระหนักรู้ในตนเอง และการจัดการตนเอง หรือ self awareness กับ self management นะครับ
อ๋อ การตระหนักรู้ในตัวเอง
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการตระหนักถึงความไม่พอใจในงาน แต่ก็ต้องจัดการด้วยความอดทน การตระหนักถึงความเสี่ยงทางการเงิน และต้องจัดการด้วยความรอบคอบ การเลี่ยงสิ่งมอมเมา การตระหนักถึงผลกระทบของความเครียดต่อสุขภาพ และต้องหันมาจัดการดูแลตัวเอง การตระหนักถึงอารมณ์ทิฐิในความสัมพันธ์ และต้องจัดการด้วยการสื่อสารที่ดี หรือแม้แต่การตระหนักถึงความเสี่ยงในการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่สำหรับคนโสด
ค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ครับ คำทำนายทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะชี้ไปที่ความสำคัญของการรู้เท่าทันสภาวะภายในตัวเอง และความสามารถในการบริหารจัดการความคิด อารมณ์ พฤติกรรมของตัวเอง เพื่อนำทางผ่านช่วงเวลาที่อาจจะท้าทายนี้ไปให้ได้ ก็น่าสนใจนะครับว่า การมองคำทำนายในมุมของการพัฒนาความตระหนักรู้ในตนเองแบบนี้ จะสามารถนำไปปรับใช้ หรือเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลานั้นอย่างไรบ้าง นี่อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมกันสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลคำทำนายในวันนี้นะคะ หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้แง่คิดดีๆกับทุกท่านที่รับฟังนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ